ปังสุดหยุดไม่ได้ มัดรวมดาราผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ เรียกว่าเป็นหนึ่งอาชีพที่โกยรายได้ให้กับคนในวงการบันเทิงไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ โดยมีคนในวงการบันเทิงต่างผันตัวมาเป็นยูทูบเบอร์กันอย่างคับคั่ง ซึ่งวันนี้เจ๊เทยจะรวมยูทูบเบอร์ที่เด็ดดวง และมีฐานแฟนคลับเยอะ ว่าแต่จะมีใครบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกับหนุ่ม Nickynachat เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงต้นๆ ที่ผันตัวเป็นยูทูบเบอร์ ซึ่งมีชื่อช่องว่า Nickynachat มีผู้ติดตามสูงถึง 2.94 ล้านคน เรียกว่าฮอตมากๆค่ะ ซึ่งเจ้าตัวเคยบอกว่าก่อนจะได้ยอดคนดูเยอะแบบนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย โดยคอนเทนต์ของเจ้าตัวจะปรับตัวตามกระแสตลอดทำให้เข้าถึงคนดูได้ง่าย ขยับมาที่คู่รัก ป๊อกภัสสรกรณ์และมาร์กี้ราศรีเรียกว่าเป็นหนึ่งตัวเต็งของสายยูทูบเบอร์ที่โกยรายได้ได้แต่ละคลิปไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ โดยเนื้อหาช่องของเจ้าตัวเป็นแนวไลฟ์สไตล์ของครอบครัว ตามติดการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งยอดคนกดติดตามสูงถึง 2.73 ล้านคน ปิดจ็อบกันที่พลอยพลอยไพลิน เรียกว่าเป็นหนึ่งยูทูบเบอร์ที่โด่งดังมากในการพาไปท่องเที่ยว จนมียอดคนติดตามสูงถึง 1.25 ล้านคน ด้วยเอกลักษณ์เล่าเรื่องที่ไม่เหมือนใคร และดึงดูดความน่าสนใจทำให้ยอดคนดูพุ่งกระโดดกันเลยทีเดียวค่ะ